ให้รู้ว่าตัว
น้องซันเดียส่งให้พี่ชัยหน่อย
สว่างสว่าง
เองยังสำคัญ
ส่งให้พี่ชัยหน่อย
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
โอ้ยอย่าส่องเยอะเดี๋ยวเขาอาย
เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
เห็นจะชัดไง
ยังมีอีกหรือ
เขาแสบตา
รักแท้ที่คอย
วิดีโอปะ
วิดีโอ
โทรหา
โอ้ถ่ายไว้
ออกทีวีเออ
นานนานวันนี้เป็นไงฉันจะรักเธอ
โอ้ยซันเดียนั่งเฉยเลยซันเดีย
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก
ครับ
ก็อย่าทำให้ฉันหลง
เยี่ยมดอกไม้หน่อย
บอกมาเลยตาม
ซันเดียนั่ง
เอาให้พี่ชัยให้
ตรง
เฉยเลย
พี่ชัย
นี่เรื่องจริงหรือฉันเผลอตอนนี้ยัง
เอาเดีย เอาพี่ชัย
ยก
พอ
สั่งได้
ขึ้นให้พี่ชัยเลยยกขึ้นให้พี่ชัยเร็ว
ทำใจ สิ่งที่ได้
ให้พี่ชัยแล้ว
นั่งเขินนั่งง่วงนอนถ้าเป็ดเยอะ
เจอ ทุกวันคือละเมอและไม่จริง
โอ้
ไม่ต้องไม่ง่วงนอนนั่นจะเต้นด้วยอยู่นะ
ตอนนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
เอาดอกไม้พี่ชัยแล้วพี่ชัยดูดอกไม้
ลุกขึ้นเต้นด้วยซันเดียลุกขึ้นเต้นเร็ว
ลูกทุ่งเหรอ
ลืมตบมือจบแล้วเหรอ
เพลงอะไรลูกทุ่งลูกทุ่งร้องไม่ได้
โอ้ลืมไปวิทย์นั่นตั้งท่าไล่หลอบแล้วคือไปขึ้นหลอกจะเถื่อนเนาะไว้ไปวิทย์ เอาขึ้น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 นี่แหละแล้วนักร้อง
เอา หมอลำคิดได้หรือยังหมอลำนั้น
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
หมอลาม
พี่ยังไม่จบเลย3 เพลงแล้ว
บอกว่าอย่าขอหมอลำ
นี่ฉันเอา Concert ชายเองแล้วเนี่ย Mini Concert ใช่ไหม
Mini Concert Mini Concert
ไอ้นี่สิล่ำแล้วไอ้ใช่ลองเนี่ย
AF AF เหรอเดอะสตาร์
โอ้ให้วิทย์ลองเนี่ยวิทย์ลอง
เพลงอะไรอ่ะ
ให้วิทย์ร้องหน่อย
<coughs> พี่เสียงชายแหกเลยนะเนี่ย
หมอลำ
ชีวิต
เออเอา